สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงและทรงร่วมกิจกรรมในพิธีเปิด Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ ค่ำวันนี้ภายหลังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิด Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แล้วโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงโดยนักกีฬาฟิกเกอร์สเก็ตจังหวัดเชียงใหม่และกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยชุดม่วนอกม่วนใจลานนา Happiness in Motion The Skating Extravaganza ประเพณีวัฒนธรรมอันปราณีตของล้านนาผสมผสานผ่านท่วงทำนองและจินตนาการนำไปสู่ความสง่างามและความสนุกสนานตระการตาสร้างสรรค์ท่วงท่าเคลื่อนไหวเป็นศิลปะการแสดงร่วมสมัยบนลานน้ำแข็งและชุด The Greatest Show ผู้คนหลากหลายถิ่นฐานที่มีความฝันและต้องการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวถ่ายทอดความรู้สึกและอารมณ์ในหลากหลายรูปแบบ โดยแต่ละคนมีลักษณะที่เด่นกันคนละด้านเพื่อความสำเร็จและความสุข จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรกิจกรรมฮอกกี้น้ำแข็งคู่เปิดสนามระหว่างทีมบลูและทีมไวท์ซึ่งเป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้จังหวัดเชียงใหม่และเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมแข่งขันในนามทีมบลูด้วย ฮอกกี้น้ำแข็งหรือไอซ์ฮอกกี้เป็นกีฬาประเภททีมที่เล่นบนพื้นน้ำแข็งโดยใช้ความเร็วและกำลังในการเล่นเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากในแถบที่มีความหนาวเย็นตามธรรมชาติหรือที่มีน้ำแข็งเกาะอยู่เช่นประเทศแคนาดาทวีปอเมริกาเหนือแถบสแกนดิเนเวียและรัสเซีย ต่อมาสามารถเล่นภายในอาคารจากลานเล่นสเก็ตน้ำแข็งเทียมได้ นอกจากนี้ยังเป็นกีฬาฤดูหนาวอย่างเป็นทางการของแคนาดา มีสมาชิก 66 ประเทศที่เป็นสมาชิกกับสหพันธ์ฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติ ฮอกกี้น้ำแข็งเล่นบนลานน้ำแข็งขนาด 30 คูณ 60 เมตร มีกำแพงกั้นรอบสนามไม่มีเขตเส้นลูกออกนอกสนาม มีผู้แข่งขัน 2 ทีม แต่ละทีมมีผู้เล่น 6 คน ประกอบด้วยผู้รักษาประตู 1 คน และผู้เล่น 5 คน ผู้เล่นต้องใช้ไม้ตีลักษณะคล้ายไม้กอล์ฟ บังคับรับส่งลูกพักที่มีลักษณะกลมแบนสีดำ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 เซนติเมตร หนา 1.5 เซนติเมตร เข้าไปทำประตูให้ได้มากที่สุด ซึ่งแข่งกัน 3 ช่วง ช่วงละ 20 นาที พักประมาณ 15 นาที มีกติกาบางข้อคล้ายฟุตบอล อาทิ ล้ำหน้า และสามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ตลอดเวลา เวลา 21:45 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับยังกรุงเทพมหานคร โดยมีข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 10:54 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา ประธานคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ นำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติและคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาท ในโอกาสเดินทางมาประชุมคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อพิจารณาผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2566 ซึ่งจะได้มีการจัดพิธีพระราชทานรางวัลดังกล่าวในเดือนมกราคม 2567 ในโอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันด้วย มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2534 เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกครบ 100 ปี ในวันที่ 1 มกราคม 2535 เพื่อดำเนินการมอบรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ถวายเป็นพระราชอนุสรณ์และเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ในฐานะพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทย คณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิและผู้มีชื่อเสียงระดับโลกจะพิจารณารายชื่อผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในแต่ละปีซึ่งอาจเป็นบุคคลคณะบุคคลหรือองค์กรที่มีผลงานดีเด่นด้านการแพทย์และการสาธารณสุขและนำเสนอต่อคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเพื่อพิจารณาตัดสินจากนั้นจึงมีการจัดพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในเดือนมกราคมของปีถัดไป สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วันนี้เวลา 8:47 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปห้องประชุมอาคารประชาสัมพันธ์เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นทรงบำเพ็ญพระกุศลในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี 21 ตุลาคม 2566 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงศีลพระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์แล้วทรงประเคนเครื่องสังฆทานถวายแด่ประธานสงฆ์และพระสงฆ์ทรงทอดพระไตร10 ไตรและทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ทางนี้องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ยกย่องให้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกในฐานะทรงงานเพื่อส่วนรวมตลอดพระชนชีพทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุข อันเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและปวงชนชาวไทย โดยทรงรับทราบถึงความยากลำบากของประชาชนระหว่างเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมการทำงานของตำรวจตระเวนชายแดน จึงทรงจัดตั้งมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2517 เพื่อช่วยเหลือด้านสุขภาพอนามัยของประชาชนในถิ่นทุรกันดารให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ต่อมาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นประธานมูลนิธิปัจจุบันสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงสืบสานพระราชปณิธานโดยทรงรับเป็นประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าทรงให้ความสำคัญด้านวิทยาศาสตร์ การแพทย์และการสาธารณสุขมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทั่วทุกภูมิภาค ให้สามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิกค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่ง หรือ To Be Number One Camp รุ่นที่ 29 วันนี้เวลา 19:36 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปเดอะไพน์รีสอร์ทจังหวัดปทุมธานี พระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิกค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่ง หรือ To Be Number One Camp รุ่นที่ 29 เป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการ To Be Number One กำหนดจัดปีละ 2 ครั้งช่วงปิดภาคการศึกษา จัดสรรโควต้าให้สมาชิก To Be Number One จากทั่วประเทศอายุระหว่าง 14-21 ปี เข้าค่ายเป็นเวลา 6 วัน 5 คืน สำหรับรุ่นที่ 29 นี้เข้าค่ายตั้งแต่วันที่ 15-20 ตุลาคม 2566 ซึ่งเป็นวันปิดค่าย หลังจากทอดพระเนตรนิทรรศการการประมวลภาพกิจกรรม และนิทรรศการบอกเล่าความรู้สึกของสมาชิกที่เข้าค่ายแล้ว ได้พระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิกค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่ 29 รวม 450 คน ค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่ง มีแนวคิดที่ต้องการให้โอกาสและทางเลือกแก่เด็กและเยาวชน เพื่อพัฒนาทักษะทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจและสังคม ใช้กระบวนการกลุ่ม เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงจากภายใน จากนั้นทอดพระเนตรวิดีทัศน์กิจกรรมค่ายที่คาดหวังให้สมาชิกเกิดการพัฒนาพฤติกรรมและทักษะ โดยเฉพาะการเป็นแกนนำต่อไป เช่น การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ รวมถึงการพัฒนาความสามารถในกิจกรรมสร้างสรรค์ สามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ มีการจัดแสดงความสามารถของสมาชิกถวายจำนวน 7 ชุด ต่อจากนั้นผู้แทนสมาชิกกราบทูลรายงานความรู้สึกในการเข้าค่าย ซึ่งล้วนสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงดำเนินงานโครงการ To Be Number One ด้วยทรงห่วงใยประชาชนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชน และจากการเข้าค่ายทำให้ได้พบเพื่อนใหม่จากแต่ละท้องถิ่นต่างภาษาศาสนา และมีความหลากหลายทางเพศ ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนยอมรับในความต่าง และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน พร้อมกันนี้สมาชิกกล่าวคำปฏิญาณตน และร่วมกันร้องเพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียง เพลงรักเมื่อพร้อม และเพลงเป็นหนึ่งไม่พึ่งยา ในการนี้มีพระดำรัสแก่สมาชิก
ได้ข่าวว่าพวกเราแคมป์ 29 แย่งกันสมัครเป็นตัวแทนกล่าวความรู้สึกแทนเพื่อนๆในวันนี้ถึง 30 คน แต่ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนเพียง 4 คน และก็ขอบใจนะที่ 4 คนพยายามเก็บความรู้สึกของเพื่อนๆทุกคนมาพูดแทน เพื่อยืนยันว่าเพื่อนๆในค่ายล้วนได้รับแต่สิ่งดีๆ และมีประโยชน์จากค่าย ขอให้พวกเราเก็บความทรงจำดีๆที่ได้รับทั้งความรู้ ความรักความอบอุ่น ได้ความเป็นเพื่อนและความรู้สึกที่เกิดจากการที่ได้อยู่ร่วมกันจนเหมือนครอบครัวไว้ให้ดีตลอดไป วันข้างหน้าขอให้ทุกคนยืนหยัดอย่างเข้มแข็ง ร่วมกันช่วยกันเพื่อให้คนรุ่นใหม่อย่างพวกเราได้เติบโตขึ้นเป็นคนเก่งและดี to be number one เพื่อชีวิตที่ดีและสังคมที่ดีของเรา อย่าลืมสัญญาที่ว่าจะกลับไปสานต่อสร้างแกนนำและขยายเครือข่ายให้เพิ่มขึ้น คงไว้ซึ่งความเป็นหนึ่งโดยไม่ต้องพึ่งยาเสพติดตลอดไป ปัญหายาเสพติด ไม่มีใครสามารถป้องกันและแก้ไขได้โดยลำพัง นอกจากต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันซึ่งกำลังสำคัญสำหรับวันนี้ส่วนหนึ่งก็คือพวกเรานี่เองใช่ไหม
ทางนี้จากการติดตามสมาชิกรุ่นที่ผ่านมาพบว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นในหลายด้าน ทั้งยังพบว่าพี่เลี้ยงพิเศษที่ผ่านการเข้าค่ายและสมัครมาดูแลน้องๆ มีพัฒนาการด้านต่างๆดีขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 1,700 ชุดไปมอบแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนพร้อมเชิญพระราชกระแสความห่วงใยไปกล่าวแก่หัวหน้าส่วนราชการและประชาชน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จากเหตุการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายน 2566 ได้รับผลกระทบ 4 อำเภอได้แก่ อำเภอบางระกำ อำเภอเมืองพิษณุโลก อำเภอวังทอง และอำเภอพรหมพิราม ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน บ้านเรือนเสียหาย 21 ตำบล 81 หมู่บ้าน บ้านพักอาศัยได้รับผลกระทบ 2,958 หลังคาเรือน พื้นที่ทางการเกษตรประมาณ 4,905 ไร่ ซึ่งขณะนี้สถานการณ์ในพื้นที่อำเภอบางระกำ ระดับน้ำยังคงท่วมขังสูง ยังไม่เข้าสู่สภาวะปกติ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ